Honda Accord G9 2.4 Tech นะครับ มี Lane Watch นะครับ เปลี่ยนจอ Android นะครับผม ที่ร้านนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใหม่ๆซิงๆเลย แกะหน้าจอออกมานะครับผม ฟังก์ชันพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูกล้องมองหลังนะครับผม กล้องมองหลังให้ผมแนะนำให้ลูกค้าใช้จอบนนะครับ รุ่น Lane Watch เส้นจะไม่เลี้ยวนะครับ ไอ้รุ่นที่มี Lane Watch นะครับ ส่วน Lane Watch ผมจะให้ออกข้างล่างนะครับ ตีไฟเลี้ยว Lane Watch ทำงานนะครับ กดก้าน Lane Watch ทำงานนะครับ โอเคนะครับ รุ่นนี้เป็นมีไมโครโฟนแยกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเวลาสำหรับคุยโทรศัพท์ มาดูตัวจอ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเร็วมากนะครับผม เราเปิด YouTube เนี่ย ไม่เกิน 2 วินาทีนะฮะ YouTube มันก็จะทำงานทันทีเนี่ย วินาทีเดียวก็มาถึงเลยนะ โอเค ต่อไปมาดู Google Map นะครับผม นำทางนะครับ มันเร็วฮะ ไม่ต้องมานั่งรอนะครับ แบ่ง 2 หน้าจอเนี่ย แบ่งไป ดู YouTube ไปไหมครับ ฟังก์ชันโทรศัพท์ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะ มีคำไปแฟชั่นไอแลนด์ มันก็จะขึ้นให้ตรงนี้ไหมครับ ระบบทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับผม ไม่มีสัญญาณรบกวนใดๆเลยนะฮะเห็นไหมปกติถ้าติดตั้งนะ คุณจะได้ยินเสียงจี๊ดเนี่ยนะในตระกูล Honda นะครับ อันนี้จะนิ่งกริบเลยนะครับ โอเค ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ แอปก็ Netflix ก็ลงไปให้แล้วนะครับ ทุกอย่างก็ทำให้หมดละนะครับ ไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ